ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป CashBird นะครับแอปหาเงินเข้า TrueMoney Wallet เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาถอนลองดูและกันว่า แอป CashBird นะครับจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปและกันมาดูกันก่อนนะครับสำหรับการถอนเข้า TrueMoney Wallet ของเรานะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกที่ถอนได้เลยมาลองดูนะโอ้โหโฆษณามาอีกแล้วนะผมนึกว่าไม่มีโฆษณาซะอีกนะ ทำการกดคลิกกาออกก่อน รอได้ทุกคนรอกาออกกาออกไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะสำหรับการถอนจะถอนได้แบบเดียวก็คือ TrueMoney Wallet ส่วน PayPal นะครับไม่สามารถทำการถอนได้นะไม่รู้เป็นไรแล้วก็การถอนของผมครั้งแรกนะยังไม่เคยถอนมาก่อนแล้วก็ยังไม่เคยกรอกเบอร์ Wallet ด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนนะจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่80 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 1,600,000 คะแนน160 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 3,200,000 คะแนนนะครับส่วน80 บาทนี้ก็ครึ่งหนึ่งของ160นะทุกคนคะแนนก็ลดหย่อนกันไปนะครับส่วนสูงสุดเลยก็จะเป็น400 บาทนะครับใช้คะแนนทั้งหมดอยู่ที่8 ล้านเหรียญเยอะมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าเลื่อนลงด้านล่างนะครับเขาจะเขียนบอกว่าเร็วสุด24 ชั่วโมงนะครับการรักษาความปลอดภัยเงินสดสำคัญ แล้วก็บริการลูกค้าตลอด24 ชั่วโมงก็คือเราสามารถถอนได้ตลอด24 ชั่วโมงแต่ติดปัญหาเลื่อนลงด้านล่างนะทุกคนการถอนนะครับจะใช้ระยะเวลา 1-7 วันเงินก็จะเข้า TrueMoney Wallet ของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมอ่านจนจบนะครับจะเขียนบอกว่าขอบคุณสำหรับความอดทนและเข้าใจของคุณอัตราดอกเบี้ยหรือค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 20% ของเงินทั้งหมดนะครับถ้าเราถอนอยู่ที่100 บาทนะครับก็จะหักอยู่ที่20 บาทนั่นเองค่อนข้างที่จะหักเยอะพอสมควรนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการหาคะแนนผมลืมบอกไปนะครับสำหรับใครนะครับที่ดาวน์โหลดมาใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับเงินฟรี4 บาทเข้า แอปนี้นะทุกคนสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ก็ได้รับทันทีเลยนะก็ถือว่า คุ้มใช้ได้เลยแหละเดี๋ยวเราจะมาดูสำหรับงานหาคะแนนนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกที่บ้านนะครับสังเกตด้านขวามือบนสุดนะครับถ้าเต็มขีดเมื่อไหร่หรือหมุนตามเข็มนาฬิกาครบเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเหรียญเมื่อนั้นทุกคนมาลองดูนะว่าเราจะสามารถรับได้กี่เหรียญสังเกตด้านขวามือบนสุดนะได้รับอยู่ที่451เหรียญเราก็เลื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ นี่แบบนี้นะครับ มาลองดูนะว่าเราจะได้รับกี่เหรียญนะครับเราก็ดูวนไปเรื่อยๆนะครับพวกนี้นะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอนะมีคูณ3คูณ4คูณ5คูณ6คูณ7แล้วก็คูณ8นะครับเราก็ไม่เอานะครับเราก็จะได้รับแค่คูณ1เท่านั้นมาลองดูนะว่าเราจะสามารถรับได้กี่เหรียญนะครับสังเกตด้านขวามือบนสุดนะครั้งนี้จะได้กี่เหรียญนะ ได้รับอยู่ที่468เหรียญประมาณนี้นะครับสำหรับการดูวิดีโอทั่วไปรับง่ายๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสำหรับการหาคะแนนเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นการเช็คอินนะครับตรงนี้นะให้เพื่อนทำการกดคลิกเตือนความจำนะแต่ของผมเนี่ยรับไปแล้วนะทุกคนได้รับสูงสุดนะทุกคน7วันก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณเกือบ 20,000 กว่านะทุกคน 20,000 คอยนะตัวต่อมาก็จะเป็นรางวัลนะครับสำหรับการเล่นเกมทุกคนสำหรับการเล่นเกมตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูแน่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นเกมเฮ้ยเปิดทิ้งไว้นะนี่สังเกตทุกคนโอ้โหเฮ้ย หาคะแนนง่ายใช้ได้เลยแหละนะนี่สังเกตนะครับเพียงแค่เราเปิดทิ้งไว้นะครับเราก็จะได้รับ 2,606 คะแนนต่อวินาทีนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเพื่อนหาคะแนนและการตัวนี้ก็จะเป็นหาคะแนนง่ายพอสมควรนั่นแหละสำหรับการหาเงินเข้า TrueMoney Wallet ต้องรอติดตามนะว่าเกมนี้เนี่ยแอป CashBird ตัวนี้จะสามารถถอนเข้า TrueMoney Wallet ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับนี้ก็จะเป็นรายชื่อของบุคคลนะครับที่จะเชิญเพื่อนก็จะได้รับอยู่ที่ 50,000 กว่าเหรียญนะทุกคน 50,000 กว่าเหรียญนะครับนี่ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้ลองไปเชิญเพื่อนดูได้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการกดที่ฉันนะสร้างรายได้ก็ทำการกดคลิกเพิ่มเติมก็ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกคัดลอกได้เลยนะมาลองดูนะครับสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนลองดูลองไปเชิญเพื่อนดูได้นะครับเป็นการหาคะแนนค่อนข้างที่จะง่ายเลยแหละสำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะๆเราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนเข้า TrueMoney Wallet นะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกที่ถอนนะครับตรงนี้นะ นี่เจอแบบนี้นะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับเลือกได้เลยว่าจะถอนตรงไหนเดี๋ยวผมจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่80 บาทลองดูนะว่าจะสามารถถอนได้ไหมนะครับรอติดตามนะเดี๋ยวผมจะมาอัพคลิปให้เพื่อนดูถ้าอัพคลิปเสร็จนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปหรือลองไปหาดูในช่องได้ประมาณวัน2วันนี่แหละเดี๋ยวจะมาอัพให้เพื่อนดูเดี๋ยวเราจะมาดูนะทำการกดคลิกที่ถอนนะครับสังเกตนะครับจะมีประเทศไทยด้วยนะครับ ถอนได้เฉพาะประเทศไทยเนี่ยทุกคนถ้าเป็น คนสปป.ลาวทุกคนเผื่อใครที่มาดูนะ กัมพูชาพวกนี้นะครับก็ผมคิดว่าน่าจะถอนไม่ได้ครับถอนได้เฉพาะคนไทยนะครับผมลอง เปลี่ยนเบอร์ลองดูแล้วนะครับไม่มีนะมีแต่ประเทศไทยนะครับเพื่อนๆก็ที่อยู่ ประเทศไทยนะครับเพื่อนๆสปป.ลาวนะครับไม่สามารถทำการถอนได้นะครับเสียใจด้วยละกันเล่นได้เฉพาะ Android ส่วน iOS ไม่สามารถเล่นได้นะ มาดูกันนะครับสำหรับการกรอกเบอร์ wallet นะครับให้เพื่อนๆทำการกรอกเบอร์ wallet เข้าไปได้เลย เฮ้ยทำไมไม่มีนะครับก็เขียนบอกว่าข้อผิดพลาดไม่มีเบอร์นะครับถ้าเขียนบอกว่าบวก66แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆตัดศูนย์ทิ้งนะทุกคนตัดศูนย์ด้านหน้าทิ้งนะอย่าไปใส่นะถ้าใส่เนี่ยก็คือไม่มีนั่นเองอะทำการกดลบ1ครั้งเฮ้ยมีเฉยทุกคนมารอดูนะว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมนะครับเราจะไม่ใส่ศูนย์ด้านหน้านะเราจะตัดทิ้ง1ตัวนะครับด้านหน้าสุดเลยนะครับอย่าไปใส่นะต้องรอติดตามอัปเดตละกันว่าจะเงินเข้าหรือเปล่านะครับถ้าใช้วิธีแบบนี้นะเผื่อใครที่ใส่เบอร์ศูนย์นำหน้านะครับคือไม่สามารถมีเบอร์ได้ในแอปนี้นั่นเองเพื่อนๆอย่าไปใส่นะหรือรอติดตามก็ได้เฮ้ยพี่มันจะถอนได้หรือเปล่าเราไม่ใส่ศูนย์แบบนี้ต้องรอติดตามทุกคนให้เพื่อนๆทำการกดคลิกส่งได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการผูกเรียบร้อยนะครับผมนึกว่าได้จะทำการถอนนะเมื่อกี้แค่ผูกเฉยๆนะครับเราก็ทำการกดคลิกถอนนะมาลองดูนะครับจะเจอแบบนี้นะครับนี่เจอแบบนี้นะครับให้เพื่อนทำการใส่ชื่อ เบอร์ wallet เข้าไปนะครับเบอร์ wallet อีเมลแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพื่อนทำการกรอกเข้าไปได้ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการกรอกเรียบร้อยนะครับตัวแรกเป็นชื่อนะครับให้ขึ้นสีเขียวทั้งหมดนะเป็นชื่อนามสกุลที่เพื่อนจะทำการถอนนะครับเข้าเบอร์ wallet ที่เพื่อนทำการสมัครนั่นแหละตัวที่2เป็นบัญชี wallet หรือเบอร์ wallet ของเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนกรอกเข้าไปได้เลยตัวที่3ให้เพื่อนทำการกรอกอีเมลเข้าไปนะครับตัวไหนก็ได้นั่นแหละตัวที่4นะครับก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนให้เพื่อนใส่ย้ำไปอีก1ครั้งจากเบอร์ wallet ของเพื่อนๆลองเช็คดูว่าขึ้นสีเขียวหรือเปล่าหลังจากนั้นให้เพื่อนทำการกดยืนยันนะครับ ทำการกดยืนยันอีกครั้งนะครับมาลองดูตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการถอนเรียบร้อยรอประมาณ48ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่บันทึกกันดีกว่านะครับตอนนี้เงินก็เหลืออยู่ที่333บาทนะครับมาดูที่ประวัติของเรากันดีกว่านะครับการถอนก็บวกอยู่ที่80บาทนะครับขึ้นอยู่ที่สถานะก็รอดำเนินการนะทุกคนรออัปเดตละกันว่าเงินจะเข้า TubeBuddy Wallet หรือเปล่าจะประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆลองไปถอนดูได้นะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาอะไรเม้นใต้ล่างคลิปใต้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาตอบเพื่อนๆละกันโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS สำหรับใครที่อยากเล่นแอป CashBird นะครับลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิป คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ